สั่งให้ปภนะครับร่วมกับท่านนายอำเภอทั้งยี่สิบสามอำเภอได้ได้ได้เอ็กซเรย์
ค่ะ ค่ะท่าน
นะครับพื้นที่ว่าแต่ละพื้นที่ขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำในพื้นที่โดยเฉพาะสำคัญในเรื่องของสระน้ำแหล่งน้ำที่ในการผลิตระบบประปาหมู่บ้านนะครับ
ค่ะท่าน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยจังหวัดเองนะครับได้มีการไปมีพื้นที่ที่ได้ผลกระทบ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงมีนาคือช่วงมีนาจะเป็นภัยแล้ง
ใช่ค่ะท่าน
พอเข้าฤดูฝนก็จะเป็นฝนแล้ง
ฝนแล้ง
คือฝนตกน้อยกว่าปริมาณค่าเฉลี่ย
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลกระทบซึ่งปัจจุบันนี้เราตั้งแต่มีนาเนี่ยท่านผู้ว่าได้ให้อำเภอได้สแกนแล้วก็ทาง
อืม อืม
ได้มอบหมายกับปภจังหวัดร่วมกับศูนย์ปภเขตห้านครราชสีมาเนี่ยนำเครื่องสูบน้ำไปช่วยสูบน้ำในพื้นที่หลายพื้นที่ครับขณะนี้เนี่ยได้รับผลกระทบและสูบไปแล้วประมาณสิบอำเภอสิบเอ็ดตำบล
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
สามสิบหกหมู่บ้าน
ค่ะท่าน
ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบประมาณ เจ็ดพัน กว่าครัวเรือน
โอ้
ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทางปภร่วมกับท่านนายอำเภอบ้านกรวดนะครับลงไปดูที่ตำบลหนองไม้งาม
ใช่ค่ะ
นะครับที่บ้านหนองตะลมพุกหมู่สาม
ค่ะ
เอ่อหมู่สามหมู่ห้าแล้วก็หมู่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับก็ไปดูแล้วเนี่ยแหล่งน้ำที่ในการทำผลิตประปานะครับซึ่งมีความจุประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ลูกบาศก์นะครับเมตรเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะท่าน
ก็มีปริมาณน้ำเหลือน้อยมากแล้วก็
อืม
งดงดการสูบน้ำแล้วเพราะว่าน้ำมันน้อยในหัวกระโหลกเนี่ยมันก็จะถึงดินจำเป็นที่จะต้องแล้วได้ผมได้ไปประชุมร่วมกับท่านนายก
ค่ะท่าน อือฮึ
เทศบาลตำบลหนองไม้งามทางท่านสจ
ค่ะท่าน
สอบจสจป้อมนะครับซึ่งได้รับเข้าไปสนับสนุนพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านลงไปดู
อือฮึ ค่ะท่าน ค่ะท่าน
นะครับที่ท่านเห็นน้ำนี่น้ำนิดเดียวนะครับเนี่ยพื้น
อืม ไม่ได้เยอะเลย
ตื้นๆเองแล้วก็มีต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นนะครับได้ลงไปพื้นดูพื้นที่จริง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ก็ได้วางมาตรการระยะเร่งด่วนว่าเดี๋ยวจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนฤชาโคสาศรีวิไลเนี่ยก็จะประสานเอาเครื่องสูบน้ำระยะไกลสามกิโล
ค่ะท่าน
ไปสูบน้ำดึงจากห้วยห้วยเสว
อืมหัวเสียว
ห้วยเสว ครับสระเอสอเสือบอแหวน
ใช่ค่ะ
อ่านห้วยเสวซึ่งขณะนี้มีน้ำอยู่ก็จะดึงน้ำไปลงที่สระหนองปลือของตำบลหนองไม้งามนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับนี่ระหว่างเดินทางไปสำรวจเส้นทางสำรวจด้วยเลยครับเพราะว่า
อืม อือฮึ ค่ะท่าน อือฮึ ดูสำรวจด้วย ใช่ว่ายังไง
นอกจากดูแหล่งน้ำที่ขาดแคลนแล้วเราก็จะลงลงพื้นที่การวางท่อแหล่งน้ำต้นทุนพอไหมนะครับมีเพียงพอสามารถสูบแล้วไม่กระทบพี่น้องที่ที่เราไปสูบมานะครับก็ไปดูในพื้นที่จริงก็จะวางแผนสูบที่จะต้องเติมน้ำพื้นที่นี้คาดว่าประมาณสักประมาณ
อือฮึ อืม ใช่ใช่ค่ะ
ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คิว
โอ้โฮ
นะครับที่จะต้องสูบน้ำมา
ค่ะ
ซึ่งก็จะใช้เวลาดำเนินการประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
โอ้โฮอืม
ก็คงจะเริ่ม ดำเนินการสูบประมาณ วันวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยได้เลยครับอยู่ในระหว่างเตรียมการ
วันจันทร์นี้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับของเราก็มีเครื่องสูบน้ำช่วยที่ตำบลตาจงอำเภอละหานทราย
อืม
ซึ่งต้องการปริมาณน้ำ หกหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ซึ่งเราก็เริ่มสูบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหามาตลอดซึ่งก็ช่วยบรรเทาวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
ค่ะท่าน ค่ะ อะฮะ
ก็จะได้น้ำแล้วก็เราก็จะเคลื่อนเครื่องจักรจาก
เคลื่อนเครื่องไป
จาก ตำบลตาจงอำเภอละหานทรายไปอำเภอบ้านกวดซึ่งไม่ไกลกันมาก
ใกล้ๆใกล้
แล้วก็จะเริ่มสูบต่อไป
ๆกัน ค่ะ
นะครับอีกพื้นที่หนึ่งที่ขณะนี้ที่มีการสูบอยู่ท่านจะเห็นเนี่ย
อืม
เราสูบที่ตำบล ศรีภูมิ
อือฮึ
นะครับอำเภอกระสังนะครับนี่เป็นแผนที่ในการสถานการณ์การสูบน้ำของเราจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยสิบอำเภอแล้วที่เราช่วยสูบน้ำไปนะครับซึ่งขณะนี้ถ้ารวมปริมาณน้ำที่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ปภ.แล้วก็ศูนย์เขตน้ำร่วมกับท้องถิ่นเนี่ยเราจะเติมน้ำในพื้นที่ประมาณ ห้าแสน
โอ
ห้าแส้น ลูกบาศก์เมตร
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ครับที่ที่เราจะช่วยขนาดก็ยังคงคิดว่า
ค่ะ อือฮึ
ถ้าฝนยังมีมาน้อย
อือฮึ
กว่านี้นะครับก็คาดว่าเราคงจะต้องกำชับให้ท่านในอำเภอท่านผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำชุมชนเนี่ย
อืม
ได้เอ็กซเรย์พื้นที่เลยว่า
อือฮึ
ขณะนี้ในพื้นที่ไหนท่านมีความจำเป็นในเรื่องของแหล่งน้ำที่ขาดแคลนโดยเน้นในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะท่าน
ทางจังหวัดเองท่านผู้ว่าก็จะ ส่งทางปภ.ร่วมกับท่านในอำเภอไปวางแผนการแก้ไขปัญหานะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้ง
ค่ะๆ ค่ะ
แล้วก็การแก้ปัญหาในพื้นที่